อีกคดีหนึ่งที่ผิดแน่ๆก็คือคดีของหญิงคนหนึ่งครับที่เขายิงปืนขึ้นฟ้าไม่ได้ยิงเฉยๆนะยิงไว้อัดคลิปแล้วก็ยิ้มโชว์ว่าตัวเองยิงอยู่ด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาครับไปดูภาพกันหน่อยฮะ คือท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะก็คุมตัวมานะครับหลังจากที่มีภาพเผยแพร่ในสังคมออนไลน์มีผู้หญิงคนหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้ายิงหลายนัดยิงไปยิ้มไป
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมฮะ
อ้อ
คือไปยืนยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ซึ่งมีความอ่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็ยังจะมาโพสต์โชว์อีก ตำรวจเขาก็เลยเชิญมาฮะหาตัวไม่ยากเลย สุดท้ายก็เชิญมาพูดคุยกันคนที่อยู่ในคลิปชื่อว่านางอาซือเมาะหะสีแมนะครับเป็นชาวตำบลจะกวะอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับหลังจากที่ตำรวจคุมตัวมาเนี่ยก็มีการพูดคุยสอบถามกัน
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าวันที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยเป็นวันเข้าสุนัตของหลานชาย เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์มาแล้วซึ่งช่วงนั้นอยู่ในช่วงช่วงเทศกาลวันฮารีรายอนะครับแต่ปรากฏว่าก็มีญาติญาติเนี่ยแหละที่อยู่ในงานด้วยกันนี่ดูภาพนี้ก่อน
โอ้ปืนไม่ธรรมดาด้วย
นี่ ผมขออนุญาตเรียกคุณป้าแล้วกันนะคุณป้าเสื้อแดงเนี่ย ถืออาวุธปืนอยู่อย่างนี้
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ปืนสั้นนะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปหลายนัด คือใครโอ้
โอ้โฮใครเห็นก็ต้องกังวลน่ะค่ะ
ใครเห็นก็ต้องกังวลครับแล้วอยู่ในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวอะนะฮะนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามตัวไม่ยากตามตัวมาพูดคุยกันแล้วเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเรื่องของการครอบครองอาวุธสงครามโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ